ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ตอนนี้เนี่ยทำเอาแฟนๆนางงามชาวไทยต่างก็ให้ความสนใจกันไม่น้อยเลยละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวเวทีการประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ นั่นเอง ซึ่งสืบเนื่องมาจากที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของเวทีการประกวด Miss Universe เนี่ยได้มีการออกประกาศค่ะ เจ็ด ประเทศแคนดิเดตนะคะที่จะเป็นเจ้าภาพจัดประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ นั่นเอง ซึ่งก็ประกอบไปด้วยคอสตาริกา โดมินิกันรีพับลิก สเปน แอฟริกาใต้นะคะ ไทย ไนจีเรีย แล้วก็ฟิลิปปินส์นั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของเวทีการประกวด Miss Universe เนี่ยได้มีการประกาศแล้วล่ะค่ะ ว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะจะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ นั่นเองค่ะโดยงานนี้นะคะก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะผ่านทาง Facebook Miss Universe นะคะพร้อมระบุข้อความเอาไว้นะคะบอกว่าช่วงเวลาที่เราทุกคนรอคอยเปิดตัวจุดหมายปลายทางของการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ที่ซึ่งความมีน้ำใจผสานกับประเพณีและรอยยิ้มอันอบอุ่นต้อนรับทั่วโลกนั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งสำหรับประเทศไทยเองนะคะก็ได้เคยเป็นเจ้าภาพค่ะจัดการประกวด Miss Universe เนี่ยมาทั้งหมด สาม ครั้งนะคะครั้งแรกคือเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมค่ะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองและต่อมานะคะคือครั้งที่สองเมื่อปี สองพันห้า นั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมและครั้งล่าสุดนั้นนะคะเมื่อปี สองพันสิบแปด นั่นเองซึ่งทั้งนี้เนี่ยการประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะมีกำหนดจัดประกวดเนี่ยรอบตัดสินในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะณ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองแต่ว่างานนี้เนี่ยสิคะคุณผู้ชมคะทางด้านของเพจดังนะคะอย่างเพจขยี้นางงามเองค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความแล้วค่ะคุณผู้ชมคะที่ทางด้านของเพจ Miss Universe Cambodia เองนะคะได้มีการแชร์คลิปวิดีโอค่ะของ Miss Universe นั่นเองนะคะพร้อมกับมีข้อความเอาไว้ด้วยบอกว่าสวัสดีไทยแลนด์ซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะก็ทำเอาเพจขยี้นางงามค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกเลยค่ะบอกว่าเพื่อนเหม็นเตรียมตีตั๋วซื้อชุดไทยละซึ่งถ้าหากใครนะคะได้ติดตามเรื่องราวของฝั่งประเทศข้างเคียงบ้านเราอย่างกัมพูชามาเนี่ยก็จะพอทราบได้แหละค่ะว่าหลังจากที่การแข่งขันมหกรรมซีเกมนะคะแล้วก็อาเซียนพาราเกมค่ะที่ประเทศกัมพูชานั้นนะคะได้เป็นเจ้าภาพจบลงอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมซึ่งต่อมาเองนะคะชาวเน็ตกัมพูชาเองค่ะก็ได้มีการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการประกวด Miss Universe ด้วยการใช้สนามกีฬามรดกเตโชจัดงานนั่นเองโดยการโพสต์ภาพบรรยากาศพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมนะคะพร้อมกับข้อความที่โพสต์ผ่านทาง Facebook ละค่ะบอกว่าเห็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ยคิดว่ากัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพจัดประกวด Miss Universe ปีไหนก็ได้สามารถวางแผนเวทีและจัดที่นั่งได้ในสนามกีฬามรดกเตโช แล้วก็ทิ้งท้ายประโยคด้วยนะคะ บอกว่าเป็นความฝันนั่นเอง โอ้โห งานนี้นะคะทำเอาแฟนๆนางงามชาวไทยเนี่ยถึงกับตื่นเต้นกันไม่น้อย แล้วแฟนๆนางงามชาวกัมพูชา งานนี้ว่าอย่างไรกันบ้างล่ะคะ